สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ รายการนี้เป็นรายการที่เราไม่ได้มากันนานมากๆแล้วนะครับ ซึ่งตามปกคลิปเลยครับชีสคอนนะครับ กับ โยเกิร์ตนะครับผม เป็นบัลแกเรียนะคอนเฟกกับโยเกิร์ตนะครับ ลองทำดูนะครับผม มันมีสองรสนะวันนี้ผมมีสองรสคืออันนี้คือบิ๊กปันเกมเมอร์แนะนำมานะครับสตรอเบอรี่พี่ต้องลองสตรอเบอรี่ด้วยอ่ะเราลองชิมโยเกิร์ตธรรมดาดู เพราะกินเปล่าๆก็ อร่อยนะครับจริงๆลองผสมกับคอนเฟลกดูครับ คอนเฟลกที่ผมไปใช้เป็นคอนเฟลกเนี่ยนะ คอนเฟลกหวานนะครับ ขอลองใหม่อีกทีหนึง ลองกินเปล่าๆด้วยกัน กินเปล่าๆที่หวานมาก เอ็มบอกไม่ถูกอะ <laughs> คือมันไม่ได้ว้าวอะไรขนาดนั้นอะนะ ที่เปล่าๆก็โอเคนะ แต่พอลองมารวมๆกันแล้วมันก็ ลองใส่เยอะๆกว่านี้หน่อยแล้วกัน จริงผมว่า มันก็ใช้ได้นะครับ <coughs> ถือว่าไม่แย่นะ ถ้าผมให้ประมาณสัก 6.9 แล้วกันครับตอนนี้เรามาลองสตรอเบอรี่กันนะครับผม อุ้ยสตรอเบอรี่มาเป็นอย่างนี้เลย นี่เลย ชิมแบบเปล่าๆ สตรอเบอรี่อร่อยกว่านะ แน่นอนนะ อันนี้มันรสจืดสตรอเบอรี่มันมีรสชาติหวาน เอาคอนเฟกต์ไปผสม ผมโรยเลยแล้ว เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยโรยเต็มเลยเนี่ย เชียสครับ รวมๆผมให้ 7 ครับ ดีกว่าเมื่อกี้นิดนึง ผมว่ากินเปล่าๆดีที่สุดแล้ว แล้วแต่คนชอบนะครับ กินเปล่าๆอร่อย ทั้งสองรสเลย แค่เขาบอกว่าให้ไปลองทำดูนะครับผม เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยเป็นชั้นเป็นชั้นอย่างเงี้ย มันจะสีสวย เอ้ยไม่ใช่ มันจะหน้าตามันจะดูสวยมากขึ้นอะไรเงี้ยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมมีแถมให้อันนึง พอดีผมมีอันนี้นะครับ กาแฟอัลมอนด์นะ ไม่ได้หวานขนาดนั้นนะครับผม อุ้ยผมปรี๊ดเลยอะ อันนี้ ผมให้6ไม่ได้แย่นะครับ 5คะแนนสำหรับผม 5ก็ถือว่า พอใช้ได้นะครับ 6นี่ก็ถือว่าใช้ได้ขึ้นมาในระดับหนึ่งแต่ถ้ามากกว่า7ถ้ามากกว่านะ ถือว่าชอบครับผมแต่ถ้าเท่ากับ7เนี่ย ก็เฉยๆนะ เฉยๆแบบอยู่ในระดับที่แบบอร่อยแต่มันไม่ได้อร่อยมากจนว้าว อะไรขนาดนั้น เนี่ยกินเปล่าๆอ่ะ ดี ชอบ นะครับคือ คลิปทั้งหมดในวันนี้ครับผม ขอบคุณที่ รับชมแล้วก็ขอบคุณที่ support แล้วก็สนับสนุนกันมาตลอดนะครับสำหรับใครที่ยังอยู่กับผมนะตอนนี้ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ ผมคิดว่า นานที่จะลงคลิปนะครับแต่เป็นคลิปที่มีคุณภาพ อะไรเงี้ย เอาตามที่ตัวเองสบายใจนะครับไม่ได้ตามคนดูแล้วนะ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม อันนี้ผมแถมให้นะเนี่ย ดูนี่ดูนี่ดูนี่ คุณอยากรู้ว่ามันติดจริงหรือเปล่า ไม่ติดไม่ติดสัก ขูดยังไงมันก็ไม่ติดนะเห็นไหม คอนเฟลกกับโยเกิร์ตนะครับ ลองทำดูนะครับผมลองทำดูไอ้ควายไม่ใช่